ลำดับต่อไปครูไก่จะมอบให้มัคคทายกแล้วนะคะ เด็กๆพูดตามหลวงพ่อแล้วก็มัคคทายกด้วยครูไก่ช่วยด้วย
ครับ นะครับก็ พร้อมแล้วนะครับทั้ง ท่านผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนทุกท่านทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเราจากลำดับจากนี้ต่อไปนะครับเราจะได้เริ่มพิธีการทำบุญ นะครับการทำบุญถวายทานในกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในวันพุธที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 อาคารเรจิน่าเชลีนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาโดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอันนี้ก็กราบอนุโมทนากุศลทุกท่านนะครับเอาละครับลำดับจากนี้ต่อไปเพื่อไม่เสียเวลาเราอิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามา
สังฆังอภิปูชยามา
ต่อไปกราบพระพร้อมๆกันไปเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ สายามปีมยังพันเตวีสุวิสุลักขณทายาติสเลนะสหาปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปีมยังพันเตวีสุวิสุลักขณทายาติสเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ในตึกเราปลอดภัยเด็กๆก็จะปลอดภัยทั้งหมดเลย
วันนี้น้องเอย่ามาทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาส่งบุตรหลานให้ที่โรงเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ มีคุณครูดูแลตลอดเวลา
มีลายเซ็นด้วย
เราแทบจะไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาเลยถ้าไม่ได้รับอนุญาต
นี่บรรยากาศที่โรงเรียน
คำแรกที่เราถามเราถามว่ามาพบใครคะ ถ้าจะพบเด็กก็จะเชิญคุณครูประจำชั้นมาพบก่อน
เอย่าใส่บาตรเสร็จแล้วค่ะ ใส่บาตรเสร็จแล้วค่ะ ก็มานั่งรอ ไอจีอยู่ด้านล่าง